สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีแล้วข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวเพียบเลยนะทั้งข่าวลือนะครับผมตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันนะเนื้อหาจะเป็นไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมเชลซีสนใจจะดึงไมเคิลโอลิเซ่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมไอชิบหายรอบแรกมึงยังไม่ได้เขามาเลยแล้วก็มีรายงานนะครับผมบอกว่ามากิวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเล่นให้กับเชลซีเลยทั้งซีซั่นก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวมาขยายเรื่องนี้กันแล้วก็มีจังหวะน่ารักน่ารักเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นจังหวะที่อดีตสตาฟของเชลซีเนี่ยเอาขนมของโปรดมาให้มูรินโญ่ในจังหวะที่มี press conference ด้วยนะครับผมเนื้อหาจะเป็นไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะป่ะ แต่ก่อนจะไปเริ่มไปเริ่มกันที่คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมกับบทสัมภาษณ์ของอเลฮันโด การ์นาโชนะหลังจากที่มีส่วนร่วมนะครับผมเป็นคนที่เป็นตวัดเข้าไปใช่ป่ะแล้วก็ไปโดนกองหลังของเบนฟิก้าแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับผมทำให้เชลซีเนี่ยก็ดีพอที่จะชนะในเกมกับเบนฟิก้าไปได้ใช่ไหมทีนี้นักข่าวเนี่ยก็ไปขยี้ถามนะอ้าวรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาอยู่เชลซีการเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็มีอะไรจะพูดถึงแมนยูไหมนะครับผมฝั่งของการ์นาโชจริงๆก็วางตัวและตอบได้ดีนะเขาบอกว่า ไม่มีอะไรไม่ดีจะพูดถึง ทีมเก่านะอย่างแมนยูนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่นั่นเนี่ยแหละตอนที่ผมเนี่ยต้องซ้อมคนเดียวนะ ในชีวิตเนี่ยมันก็เป็นแค่ช่วงแย่ๆที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ได้เล่นในรายการนี้และเก็บสามแต้มในวันนี้ได้ด้วย ตอนเด็กๆเนี่ยเราฝันว่าอยากจะลงเล่นในค่ำคืนของแชมเปี้ยนลีกนะและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ตรงนี้แล้วผมมีความสุขมากๆมันเป็นสามคะแนนสำคัญเราจำเป็นต้องได้หลังจากที่แพ้ในเกมแรกมานะทุกคนเนี่ยมีความสุขมากทีนี้เนี่ยฝั่งของการ์นาโชเนี่ยยังบอกอีกนะบอกว่า แบบเอ่อความรู้สึกที่ได้อยู่ที่เนี่ยมันมันโอเคอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ต้องแบบพูดถึงตอนที่อยู่ที่ประสบการณ์แรงต่างกับแมนยูก็ไม่มีอะไรจะต้องแบบพูดให้หลังไปหลังจากนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จริงๆเป็นการวางตัวที่ดีนะ ถูกป่ะคือถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะแบบเผานู่นเผานี่หรืออะไรอาจจะแบบ มีการแซะทีมเก่าอะไรเงี้ยเราเคยเห็นไอ้พวกแซะทีมเก่าของเรามาแล้วนะอย่างกุ๊กตัวเอยอย่างลูกากูเอยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่การ์นาโชก็ไม่ได้ทำแบบนั้นกับแมนยูนะก็คือแบบอ่ะจบไปแล้วก็จบไปเลิกแล้วต่อกันไปนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าหลังจากนี้เนี่ยการ์นาโชจะทำผลงานให้กับเชลซีได้อีกแค่ไหนในซีซั่นนี้รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องไปด้วยกันนะครับ โอเคเอาจากการ์นาโชเนี่ยผ่านไปใช่ไหมแต่ทีนี้มีเรื่องของความเสี่ยงอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับผมกับสองคนนี้นะแล้วก็มีอีกคนนึงนั่นก็คือชูอัลเปโดนะครับผมรายงานเนี่ยจากคีแรนกิลของ Daily Mail นะบอกว่ามีถึงสามคนของเชลซีที่มีความบาดเจ็บมีเขาเรียกนะมีโอกาสที่จะเจ็บมากขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะรายงานจากคีแรนกิลเนี่ยมีการบอกว่า ย้อนกลับไปเนี่ยบทสัมภาษณ์ของมาเลสกาหลังที่ชนะเบนฟิก้าไปนะมีประโยคนึงเนี่ยพูดว่าจำเป็นจะต้องส่งนักเตะบางคนลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมแม้ว่าจะมีความเสี่ยงอาการบาดเจ็บก็ตามฝั่งของเลียนกิลเนี่ยบอกว่า แต่นี่ทั้งหมดเนี่ยมาเลสกาไม่ได้ระบุชื่อนะแต่ค่อนข้างชัดนะว่าจะมีถึงหมดสามคนนะครับผมนั่นก็คือมาเซไกเซโดชูอเปโดรวมถึงเอนโซฟ r นันเดสสามคนนี้นะครับผมคนที่สามเนี่ยลงสนามเป็นสามคนที่ลงสนามมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ไกเซโดแล้วก็ชูอเปโดเนี่ยต้องพลาดการซ้อมบางครั้งในช่วงหลังนะขณะที่เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับผมถูกพบว่ามีการพันผ้านะครับผมที่หัวเข่าและทั้งสามคนเนี่ยยังไม่ฟิตเต็มร้อยแต่ก็จำเป็นจะต้องลงเล่นเพราะว่าเชลซีเนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บหลายรายที่ยังไม่พร้อมใช้งานด้วยเหมือนกัน คือเอนโซอย่างโอเคอย่างค่อยๆกลับมาชูเปโดแล้วก็ไกเซโดเนี่ยไอชิบหายถ้าเจ็บขึ้นมานี่ดูไม่จืดเลยนะโดยเฉพาะถ้าเป็นไกเซโดเนี่ยไกเซโดผมเคยพูดไปแล้วนะโอ้โหเล่นดีมากๆและ ถ้าเจ็บขึ้นมาเนี่ยโอ้โหชิบหายใช้ที่นี่ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเอาตัวรอดยังไงนะทั้งเชลซีแล้วก็สตาฟโค้ชรวมถึงเอนโซมาเลสกาด้วยนะครับผมจะเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่มันบีบบังคับแล้วก็นักเตะก็น้อยโดนแบนก็เยอะนะครับผมจะอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเอากำลังใจเอากำลังใจช่วยทีมไปด้วยกันนะครับผมอ่ะทีนี้ อ่ะหลังเกมมีสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมจริงๆนะมันเป็นมันเป็น moment น่ารักน่ารักนะของคนนี้นะครับผมคนขวานะผู้ชายนะครับผมชื่อว่า ไบรอันพูแมนนะครับผมคนนี้เนี่ยเป็นสตาฟของเชลซีเนี่ยทำงานมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหรือสี่เก้าเลยประมาณอย่างเงี้ยอยู่มานานมากนะครับผมแล้วก็เพิ่งเกษียณไปปีที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมในช่วงที่แบบเออเป็นเกมสุดท้ายกับบอร์นมัธที่ตอนนั้นจะเป็นยุคของโปเชติโน่อยู่เลยนะครับผมมีการพูดถึงว่ายังไงนะเขาเนี่ย ในจังหวะนี้ จังหวะที่มูรินโญ่เนี่ยให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นสัมภาษณ์หลังเกมนะครับผมก็ ฝั่งของไบรอันพูแมนเนี่ยแหละจริงๆเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นไม่ใช่เป็นพ่อครัวนะเป็นเหมือนประมาณว่าเขาใช้คำว่าเป็นหน้าตาของสโมสรน่ะเป็นคนที่ดูแลเรื่องของ press conference มาตลอดแบบโอ้โห สี่สิบห้าสิบ ปีตอนที่อยู่กับเชลซีแบบจริงๆเกินกว่านั้นด้วยนะเพราะว่าก็ทำงานมาตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะตั้งแต่ปีเออตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับผมก็อยู่มาแต่ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าโอ้โหไบรอันพูแมนนี่เห็นเห็นผู้จัดการทีมเชลซีเปลี่ยนหน้ามาประมาณถึงสามสิบคนเลยด้วยกันนะครับผมเขาบอกว่าในจังหวะเนี้ย ก่อนที่มูรินโญ่จะขึ้นสัมภาษณ์ press con นะครับผมฝั่งของไบรอันพูแมนเนี่ยเขาก็เดินไปทักทายอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีจังหวะที่เหมือนว่ามูรินโญ่ถามว่าอ้าวไหนไหนคุกกี้อะไบรอันคุกกี้อยู่ไหนนะแล้วก็พอกอดอะไรกันเสร็จปุ๊บแล้วก็คุกกี้ก็วางอยู่บนโต๊ะเว้ยแล้วเขาก็บอกในจังหวะนั้นมูรินโญ่ก็กินไปเลยอะกินแบบกินก่อนจะขึ้นแบบเหมือนกินเยอะๆเยอะๆเลยนะครับผมก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ใน press con นะแล้วก็บอกว่านี่คุกกี้ที่ดีที่สุดในลอนดอนนะครับผมก็ ก็เพื่อนเก่าอ่าสตาฟนะครับผมทีมงานก็หามาให้นะเพราะว่ารู้ว่ามูรินโญ่เนี่ยชอบมากๆนะแล้ว ก็มีบอกด้วยนะครับผมบอกว่าพอพอให้สัมภาษณ์จบเนี่ยมูรินโญ่เอากลับไปด้วยประมาณ ห้าถึงหก ชิ้นเลยด้วยซ้ำนะโอ้โหสงสัยหิวหรือชอบมากอะไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะนอกจากจังหวะของไบรอันพูแมนเนี่ยมีจังหวะที่ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ ที เอ็น ที Sport นะครับผมแล้วก็เป็นตอนนั้นมีโอเวนฮาร์กรีฟนะแล้วก็โจโคนะครับผมอดีตนักเตะของเชลซีนะแล้วก็แบบมูรินโญ่ก็แบบไปกอดไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะถึงจะมาเล่นให้เบนฟิก้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วแบบโจโคก็พูดติดตลกแบบว่าโอ้ยตอนนี้ผมเป็นผมมีสัญญาใหม่แล้วเออเหมือนเป็นนักข่าวไปแล้วอะไรประมาณนี้โอ้โหเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักมากๆนะครับผมแล้วในจังหวะนั้นน่ะตอนที่มูรินโญ่อยู่ที่แบบสแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะโอ้โหก็เดินทักทายพนักงานทักทายนักข่าวอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เป็นจังหวะน่ารักน่ารักนะของอดีตตำนานเขาเรียกนะของตำนานของสโมสรคนหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับโชเซ่มูรินโญ่นะที่เป็นคนที่ค่อยๆก่อร่างนะครับผมก่อร่างสร้างเชลซีขึ้นมาจนมีจนเป็นเชลซีจนถึงทุกวันนี้มูรินโญ่ก็พูดเองด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยดีใจด้วยนะก็ก็ขอบคุณไบรอันพูแมนนะที่มาสร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับเชลซีแล้วก็มูรินโญ่ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้ จากเรื่องน่ารักน่ารักผ่านไปนะเริ่มเข้าเรื่องเครียดมากแล้วนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะกับมาร์คกิวนะอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ แอตติ ยู เค นะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าเฮ้ยถ้าเป็นเหตุผลนี้จริงๆเฮียมึงจะเอาเขากลับมาทำไมนะแล้วฝ่ายของเขาไซมอนจอห์นสันเนี่ยไซมอนจอห์นสันก็มาขยี้เรื่องนี้เพิ่มจาก แอตติ ยู เค นะมีการบอกว่า มาร์คกิวเนี่ยจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับเชลซีแม้สักวินาทีเดียวเลยตั้งแต่ดึงกลับมานะการลงเล่นให้เชลซีเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถถูกปล่อยยืมอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราได้เนื่องจากว่ากฎที่ห้ามให้นักเตะคนหนึ่งเนี่ยลงเล่นมากกว่าสองสโมสรในฤดูกาลเดียวซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมต่อการพัฒนาของนักเตะก็ตามนะ คือผมคิดว่า อันนี้น่าจะโลกบอร์ดบริหารน่าจะโลกนะแบบโอ้โหก็ดึงเขากลับมาทั้งๆที่แบบก็ยังไม่ได้ประเมินดีๆตอนนั้นดีแลบเจ็บไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีกับแจ็คสันนะดึงมาร์กิวกลับมาก่อนพอดึงมาร์กิวกลับมาแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เลือกที่จะไม่ได้ใช้น้องด้วยซ้ำไปคงจะเป็นเหมือนแบบน่าจะดูแล้วว่าดีแลบน่าจะกลับมาได้เร็วกว่ากำหนดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่าไม่น่าจะได้เล่นเลยอ่ะแล้วก็อาจจะดองดองกันไว้แล้วก็มกราก็ไปหาทีมใหม่ให้กับมาร์กิวอีกสักทีนึงอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นแบบนั้นนะแต่ก็ต้องถ้ามันแบบนี้จริงๆก็ต้องชื่นชมสปิริตน้องนะครับผมก็ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบ การงองแงอะไรออกมาด้วยเหมือนกันนะก็ถือว่าวางตัวได้ดีเหมือนกันก็ ก็ขอให้ขอให้ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆในมกราก็ได้หาทีมใหม่แล้วก็ได้ลงเล่นแล้วก็สร้างผลงานได้อย่างต่อเนื่องแล้วกันจริงๆซันเดอร์แลนด์เนี่ยจริงๆก็ทำได้ดีนะยิงไปแล้วหนึ่งประตูด้วยซ้ำไปนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสียความมั่นใจอะไรหรือเปล่านะแต่ขอให้ขอให้ยังมีความสุขกับฟุตบอลเหมือนเดิมแล้วกันนะสำหรับมาร์คกิวนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเป็นพูดถึงกับนิโคลัสแจ็กสันหน่อยแล้วกันนะครับผมรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Active ยู เค เหมือนกันนะมีการบอกว่า จริงๆเนี่ยตอนที่ดีแลบเจ็บไปเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนที่ตลาดจะปิดเนี่ยเชลซีก็ พยายามจะหากองหน้าแล้วนะแต่เหมือนเหมือนลองมองในตลาดแล้วว่าไม่มีคนไหนที่น่าสนใจเลยคือมันเป็นแบบนี้ อย่างที่เราเคยเราที่เราเคยพูดพูดกันไปแล้วเนี่ยแหละว่า คือถ้าสมมติว่าอ่ะโยเคเรสยังไม่ย้ายเซสโกยังไม่ย้าย ผมว่าก็เป็นไปได้ที่เชลซีจะได้ดึงสักประมาณสองคนนี้มาด้วยเหมือนกันถูกปะเพราะว่างบยังเหลืออยู่เพราะว่าแฟร์มินโลเปสก็ไม่ได้ย้ายมาใช่ไหมไหนจะมีอ่ะโอเคอาจจะมีคอลลาร์ดฮาร์เดอร์นะที่ตอนนั้นไปไปทาบทามแล้วก็สุดท้ายเขาไม่ได้ดึงมาอะไรประมาณนี้เพราะว่าน้องก็อยากจะไปที่ไลป์ซิกมากกว่าใช่ป่ะ ผมว่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คงพิจารณาแล้วว่าเออมีเคียไม่มีใครกูเอางั้นกูรอเซนเอเมกาดีกว่าอะไรประมาณนี้โปรไฟล์ก็คล้ายๆกันใช่ไหม มันก็เลยทำให้เชลซีไม่ได้กองหน้าคนไหนมาเพิ่มนะครับผมแล้วสุดท้ายก็ปล่อยแจ็คสันเนี่ยกลับไปที่บาเยิร์นใช่ป่ะแล้วก็หลังเกมเนี่ยหลังจากที่หลังจากที่ยิงหนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่งนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะฝั่งของแจ็คสันเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับผมเขาบอกว่า มันไม่ง่ายเลยนะแต่เราเนี่ยลงเล่นได้ดีมากแล้วก็ทำงานอย่างหนักกันมากนะผมเนี่ยมีความสุขมากที่ได้ยิงประตูแรกให้กับสโมสรได้ตอนนี้เนี่ยผมยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตกลับมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ลงเล่นเลยต้องซ้อมคนเดียวถึงสองเดือนผมเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักในทุกวันนะผมมีความสุขมากที่นี่ทุกคนให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นนะผมผมเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยนะแล้วเราเนี่ยจะคอยดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปด้วยนะเออก็รายงานจากบิลก่อนหน้านี้ที่เคยเล่าให้ฟังไปในช่วงแบบ ช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมบอกว่าฝั่งจริงๆเออเขาบอกว่าบิลเนี่ยบิลมีรายงานว่าฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยอยากจะดึงแจ็คสันกลับมาด้วยถึงแม้ว่าไอ้เงื่อนไขการซื้อบังคับซื้อมันจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ฝั่งของฝั่งของบิลเนี่ยก็บอกว่าบาเยิร์นเนี่ยเล็งที่จะเซ็นแจ็คสันแล้วล่วงหน้าแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูกันรู้สึกเหมือนบ้านเนี่ยกูคุ้นๆมากเลยเหมือนลูกากูเคยพูดนะเห็นไหมเนี่ยดูดิ เอ่อคำพูดของแจ็คสันกับคำพูดของการ์นาโชก็ต่างกันเยอะด้วยเหมือนกันนะถูกไหมก็นี่มันมีการแซะนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ด้วยนะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออก็มันก็น่าหมั่นไส้เหมือนกันนะเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผลงานในซีซั่นนี้เนี่ยแจ็คสันจะจะทำได้ดีแค่ไหนกับบาเยิร์นนะแล้วจะสุดท้ายถ้ามึงต้องกลับมาที่เชลซีเนี่ยมึงหมอไม่รับเย็บเลยนะมึงหน้าแหกเลยนะเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าตอนจบซีซั่นไปแล้วเนี่ยเชลซีกับบาเยิร์นรวมถึงแจ็คสันเนี่ยอนาคตของเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันนะครับผมอ่ะโอเคส่วนข่าวต่อไปนะเป็นรายงานจากบิลนะกับคนที่แอสซิสต์ประตูแรกให้กับแจ็คสันด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากบิลมีการบอกว่าเชลซีอาจจะสนใจที่จะกลับไปดึงนะฝั่งของไมเคิลโอลิเซ่อีกสักรอบหนึ่งแล้วด้วยเหมือนกันบิลเนี่ยบอกว่า เชลซีเนี่ยยังคงให้ความสนใจในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่นะและไม่ปิดโอกาสที่จะทุ่มเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อดึงตัวเขามาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมในช่วงซัมเมอร์หน้านะแต่เขามีการบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยก็เล็งที่จะต่อสัญญาใหม่กับโอลิเซ่ไปจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด แล้วด้วยเหมือนกัน เอาสั้นๆแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าลือลือเพราะอะไร โอกาสในรอบแรกที่เราจะดึงเขามาจากพาเลสอะเรามีนะแต่เราไม่ทำถูกป่ะค่าตัวไม่ใช่มันเป็นปัญหาอยู่ที่ค่าเหนื่อยซะมากกว่าแล้วตอนนี้เนี่ยไปอยู่บาเยิร์นแล้วค่าเหนื่อยมันได้สมใจแล้วถ้ามันจะย้ายกลับมาที่ลอนดอนอีกสักทีนึงเนี่ยมันก็ต้อง ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรกมึงยังไม่ซื้อเขาเลยรอบหลังรอบสองมึงจะไปซื้อเขาได้ยังไงแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีกเหตุผลหนึ่งเลยเรามีทั้ง เปโดเนโตเรามีทั้งเอสเบลบิลเลียน ที่ที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วอ่ะจะไปดึงโอลิเซ่อีกสักคนหนึ่งแสดงว่าจะต้องมีใครสักคนที่เตรียมที่จะออกไปด้วยเหมือนกันถูกป่ะเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นนะในดีลของโอลิเซ่นะครับผมน่าจะเป็นแค่ข่าวลือไปซะมากกว่านะแต่อ่ะใครที่อยากได้ยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะน่าสนใจแค่ไหนหรือมีคิดว่ามีความเป็นไปได้อย่างอื่นที่จะดึงโอลิเซ่มานะก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะ ไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับคนนี้นะอาริซอนเบเกอร์นะครับผมหลังจากที่ฝั่งที่แพ้กาลาตาสรายไปใช่ไหมแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกนะแล้วก็มีรายงานนะจากอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมบอกว่าน่าจะเป็นการอาการบาดเจ็บนะแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงในเกมที่เจอกับเชลซีนะครับผมสล็อตเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะถ้าต้องออกจากสนามแบบนี้นะคุณเนี่ยมั่นใจได้เลยนะว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นในวันเสาร์แน่ๆตอนที่เขาเนี่ยวิ่ง sprint กลับมาเนี่ยเขาเนี่ยมีอาการรู้สึกบางอย่างเราเลยเนี่ยเปลี่ยนตัวเขาออกด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าการขาดอลิซอนไปแล้วเป็นฝั่งของมามาดัชวิลลี่เนี่ยลงเฝ้าเสาให้กับฝั่งของลิเวอร์พูลในเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมก็ถามว่าเป็นข่าวดีไหมมันก็การบาดเจ็บมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นข่าวดีอะไรสำหรับใครอยู่แล้วนะแต่การที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยดูดูยวบลงหรือเปล่าก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวความพร้อมอะไรต่างๆเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมอีกทีหนึ่งไลฟ์ก่อนเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินมีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมอาคิดเห็นข่าววันนี้นะลือไหมลืออยู่แล้วแหละเชลซีสนดึงโอลิเซ่รอบสองรอบแรกมึงยังไม่ได้เขาเลยมึงจะไปเอารอบสองได้ไงวะแล้วก็คิดว่ามาร์กิวจะชวดเล่นให้กับเชลซีทั้งซีซั่นไปเลยหรือเปล่านะลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูคลิปนะจังหวะที่ไบรอันฟูแมนเอาขนมไปให้กับมูรินโญ่นะจังหวะน่ารักแบบนั้นใครดูแล้วบ้างก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมคิดเห็นคลิปวันนี้จะคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ